ครับ
เหรอ
ดอกไม้วางไว้ตรงไหนก็ได้ครับครับ ว่าไงน้อง อ่ะคือเอาโอ้โหอ่าเอาเอาระวังครับระวัง
ผมขาสั้นนะผมไม่ได้ขายาวแบบพี่นะ
จริงๆเอ่อตอนนี้เนี่ยวันวันนี้เนี่ยผมรู้สึกดีใจมากนี่น้องเคยเห็นเหรอครับเนี่ย ดีใจมากที่ได้ร้องเพลงกับน้องคชาเพราะว่าพี่รู้ว่าแฟนคลับน้องจะมาดู พี่อยากเห็นหน้าให้ครบทุกคนครับ เราเล่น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  อันนี้ให้ใครให้ผมใช่ไหมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่ Natthew ครับกลุ่มนั้นเอามือปิดหน้าแล้ว
ครับ ตรงไหนตรงนู้นแหละ เอ่อโอ้ยเปิดไฟขอบคุณเลยครับเปิดไฟเลยครับ เอ่อ อ่าแถวที่หนึ่งครับสอบผ่าน แถวที่สองยังผ่านอยู่แถวที่สามไม่คุ้นบ้าง
เอ้ย
เราเล่นเราเล่นพูดไปงั้นแหละก็ อะไรนะ จำไม่ได้สักคนครับ จ้องเลย <laughs> คือเดี๋ยว เขารักทั้งคู่เขารักทั้งคู่
อ่า
เออเมื่อก่อนรักพี่มากกว่า
อ่า
ตอนนี้รักน้องมากกว่า display เป็นรูปน้องแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวพี่ เข้าเรื่องนิดนึงพี่จะพูดกับน้องว่าพี่ไม่รู้ว่าน้องน้องน้องไม่ถนัดเพลงสากลหรอครับ
ผมไม่ถนัดเพลงสากลครับ
เฮ้ยที่พี่เลือกเลือกเออผมเป็นคนเลือกธีมเพลงสากลเองเพราะว่าผมได้ไปดูคอนเสิร์ตของน้องตอนกรุงศรีอะครับที่เล่นที่อักษราเออผมเห็นน้องร้องเพลงสากลได้ดีทีเดียวผมก็นึกว่าน้องถนัด
ผมลืมไปผมร้องงานนั้นด้วย โอ้ลืมไปเลย
เออผมนะผมก็เลยนึกว่าแบบเออน้องเขาต้องเป๊ะแน่นอนเลยเรื่องมาเอาเฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็เพราะนะ
พอแล้วพี่อย่าต่อนะเพราะเพราะเพราะแค่นั้นพอแล้ว
เพราะไพเราะมากเลยครับ
อ๋อโอเค
<laughs> พี่พี่ไม่มีความคิดนั้นในหัวเลยน้องคิดเหรอ ไพเราะมากจริงๆนะครับพี่จะบอกว่า Can You Feel the Love Tonight เป็นเพลงที่พี่ประกวดตอนอยู่ม สี่ <laughs> มันนานทีเดียว
ดูนานนานนะพี่
นาน เดี๋ยวนี่พี่เรียกน้องน้องเนี่ยห่างกันปีเดียวนะครับทำความเข้าใจด้วย ปีเดียวเข้ามาเลยนะครับปีเดียวปีเดียวถึงแม้ว่าหน้าผมจะเริ่มกล้านโลกแล้ว
ผมไม่รู้แหละพี่มากกว่าผมสามสี่เดือนผมก็นับเป็นพี่
ปีเดียวปีเดียวแต่ว่าพี่จะบอกว่าถึงน้องจะเด็กเนี่ยแต่แบบน้องเป็นคนที่ชอบเพลงเก่าแน่ๆ ผมขอเมาให้แฟนคลับน้องคชาฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่พูดก่อนนะ
อ่าพี่พี่พูดเดี๋ยวผมตั้งใจ
คือตอนเลือกเพลงนะครับก็น้องครับเรามีธีมแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับน้องอ่ะเดี๋ยวเราจะเลือกเพลงมาให้ให้แมทช์กันในหัวข้อเหล่านี้นัดก็ลงไปก่อนเลยนาทีคนไม่มีเวลาเป็นคนบอกน้องก่อนด้วยนะ Someone Like You อ่ะแล้วน้องล่ะ ฝากเลี้ยง อ่ะฝากเลี้ยงพี่เจเป็นไอดอลไม่เป็นไรถูกปะมันเป็นเพลงไอดอล Can you feel the love tonight ก็ <coughs> เออก็ก็เก่าก็เก่า ไม่เก่ามากเท่าไหร่มีอะไรอีก <laughs> เดี๋ยวมีธีมข้างหลังเป็นเพลงสนุกรอดูน้องร้องเพลงอะไร แล้วถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเมาไว้ก่อนเลยว่ามันจะมีเพลงคู่ที่ต้องร้องด้วยกันใช่ไหมครับนัดเลือกเพลงหนึ่งน้องเลือกเพลงหนึ่ง ฟังแล้วจะรู้ว่าผมเลือกเพลงไหนน้องเลือกเพลงไหนนะครับ อ่ะน้องมีอะไรจะแก้ตัวครับพี่ขอดื่มน้ำก่อน อ่ะระหว่างน้องพูดไม่ต้องกรี๊ดผมดื่มน้ำนะครับ
ผมไม่มีอะไรจะ
อุ้ยนี่ซาวผมกินน้ำเหรอครับ ขออีกรอบได้ไหมครับ ขออีกรอบได้ไหมครับผมรู้สึกดี สดชื่นขึ้นเยอะเลย อ่ะน้องมีอะไรจะพูดครับพี่พี่ไม่พูดละ
ไม่มีอะไรแก้ตัวเลย
<laughs> แต่น้องเป็นคนร้องเพลงเก่าดี
ไม่ ผมเลือกเพลงเก่ามาเพราะว่า
ครับ
เพราะว่า พูดไม่ได้ เดี๋ยวคนแถวนี้เดือดร้อน ไม่ผมเลือกเพลงเก่ามาผมเป็นคนชอบฟังเพลงเก่าคุณแม่ผมก็ชอบฟังเพลงเก่าครับผมแล้วผมคิดว่าใครหลายๆคนในที่นี้ก็ชอบฟังเพลงเก่าครับ
อ่า อ่า อ่าให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอะ
ก้มหน้าเป็นแถวเลย
<laughs>
แต่เพลงต่อไปที่เราจะมาร้อง
เอาเขาเพลงต่อไปแล้วเหรอ
ยังพี่ผมพูดเกินเลย
โอเค
ไม่เราพูดเหมือนจะร้องแล้วก็จะวนออกมา
โอเคอ่ะน้องพูดต่อไปครับพี่ให้โอกาสน้องเลยพูดเลย สู้ๆ
พี่เล่นพูดซะหมดเลย
สู้ๆสู้ๆหนึ่งสองสามพูดครับ
ครับสำหรับเพลงต่อไปที่เราจะเอามาร้องนะ
โอ้ยมันจริงจังไปไหมเอาแบบธรรมดานิดนึงนี่แฟนคลับน้องมีแต่หน้าตาเด็กๆ แฟนคลับพี่ด้วยเด็กด้วยเด็กด้วยเหมือนกันลองเปิดไฟสิรู้เลยไม่ใช่ อ่ะ
ข้างหลังเป็นอะไรครับ
เป็นเสียงคนที่ไม่ยอม ไม่ยอมรับความจริง
อ๋อ
อ่ะอ่ะพูดน้องพูดน้องพูด
ใช้ผมเมาส์อะไรพี่ Natthew ล่ะเออ
เออเอาแล้วไง <laughs> ไปขับบอกมีอะไรเล่ามาเลย
ไม่พี่
อ่ะ
Natthew ไม่มีอะไรครับผมก็ได้เจอพี่ Natthew ตอนซ้อมก็พี่ Natthew เป็นคนน่ารัก
ขอบคุณ
พี่ Natthew เป็นคนที่แบบจริงจังในการทำงานมาก
ครับ
เอ้ยอันนี้เรื่องจริง
ครับ
เพราะว่า ปกตินะครับผมเนี่ยแหละเป็นเวลาเรียงคิวเพลงใช่ไหมผมจะไปเรียงเอาใกล้ๆวันคอนเสิร์ตแบบหลังจวนๆแต่พี่ Natthew นี่เขาเรียงมาเรียบร้อยเลย พี่ทำไมผมพูดแล้วเข้าตัวเอง
โอ้พี่อันนี้อันนี้พี่ไม่เข้าใจเหมือนกัน พี่แนะนำว่าชิงแบบชิงกะเขาก่อน เหมือนที่พี่ทำพี่จิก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 ปุ๊บเขาจะจิกเราไม่ทันครับ ไม่ใช่แนวใช่ไหม ต้องอวยใช่ไหมหรือยังไง อะไรนะ อ๋อเกรียนอย่างเดียว เออน้องทำไมน้องถึงโดนบอกว่าเกรียนอ่ะไม่เข้าใจ
ไม่พี่ เอาจริงๆนะตอนแรกผมออกจากบ้านมาผมเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้มาก
อ่า อ่า แล้วอะไรที่เปลี่ยนชีวิตน้องครับ
สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมนะครับตั้งแต่ผมออกจากบ้านมานะครับเดินออกจากบ้านมาปั๊บทั้งไฟทั้งแฟลชทั้งอะไรเวลาเดินผ่านไปไหนก็มีคำพูดแบบยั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 บเข้ามาอ๋อ
อย่าอย่าว่าอะไร
หลายๆสิ่งหลายอย่างแฟนคลับเป็นอย่างนี้เองอ๋อ ผมก็ได้เตรียมตัวรับมือไว้แล้วทุกอย่างก็หล่อหลอมผมจนกลายมาเป็นแบบนี้
อ๋อ สรุปโดยง่ายน้องเปลี่ยนแปลงของพวกเขาเหรอ แต่น้องเป็นคนน่ารักนะครับเออวันเออผมจะบอกว่าตอนแรกผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนนี้พูดน้อยขนาดนี้พยายาม
ไม่จริง
ทำไมน้อยขนาดนี้พยายามจะชวนคุยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้เห็นนั่นแหละที่บอกคอนกรุงศรีอ่ะผมเห็นน้องอยู่บนเวทีแล้วแบบเออน้องพูดไม่น้อยนะเนี่ย ทำไมอยู่ข้างล่างเวทีพูดน้อย
นี่พี่จะว่าผมพูดมากเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่แบบเออเวลาน้องพูดจังหวะที่น้องแบบหยุดบ้างคิดบ้างเกาหัวบ้าง มันน่ารักสำหรับพวกเขาไง อ้าวอันนี้วันนี้ทำให้เรารู้ว่าจริงๆเวลาแบบน้องเขามีโมเมนต์เหล่านี้เออมันมันอ่า อ่ามาผมเปิดโอกาสให้พูดแล้วนะครับหลังงานขอสักคนละร้อยสองร้อยแล้วกัน เอามาเราจะเข้าเพลงกันเลยหรือเปล่า
ได้ได้ครับตอนนี้ผมผม
หรือ
error หมดแล้วผมนึกอะไรไม่ทัน
เอางี้อ่ะเข้าเพลงต่อไปแล้วกันเมื่อกี้เราพูดเรื่องเรื่องเพลงใช่ไหมเพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่ทั้งผมและน้องต้องชอบ
ใช่ชอบมาก
ชอบมาก ชอบมากน้องประชาชอบมากผมก็ชอบนะครับเพลงนี้ก็เอาเป็นว่าเพลงนี้เราจะมาร้องคู่กันบ้างดีไหมครับ
พอร้อง
ร้องเดี่ยวกันมานานแล้ว
พอร้องปั๊บเดี๋ยวทุกคนก็เดานะครับว่าใครเป็นใคร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกใบให้ก็ได้เวลาเวลาตอนร้องนะครับคอยดูแล้วกันครับว่าผมเป็นใคร อ่ะไปฟังกันเลยครับ
สมมติว่าท่านชม เอ็ม วี อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมีมีเก้าอี้สักตัวไหมครับ ผมต้องการพร็อพโหมีมีเก้าอี้ที่ดูราคาแพงกว่านี้ไหม อันนี้แหละอันนี้แหละยกให้อันนี้แหละยกให้
ใครบอกว่าคชาจะมาเกณฑ์พี่ Natthew ในวันนี้
พี่ Natthew เกรียนกว่าอีก
สู้ไม่ได้ โอเคนะสมมตินี่เป็น
มาเลย
เอ็ม วี นะครับซีนแรกนะครับจับพี่ Natthew จับไปที่พี่ Natthew คนเดียวเลยนะ สมมติผมอยู่ในเงามืด
เขินว่ะ
ทำไมมันจะไม่มีใคร ทำฉันให้ดีอย่างเดิม ด้วยความปวดร้าวครั้งนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ทุกทุกวันที่มี และมีเวลาไม่เคยจะช่วยอะไร ให้ฉันลืมเธอสักที ก็ต้องทำใจว่าจากนี้
ปรบมือนิดนึงครับ
ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอง คนเราไม่เห็นต้องมีเหตุผลว่าเรารักกัน เพราะอะไร ดอกไม้ที่แย้มที่บานไม่มีใครถามว่าทำไม แต่เมื่อคนเราต้องเลิกต้องลาดอกไม้โรยราเป็นเพราะอะไรมีคำถามมากมาย ที่ยังค้างใจ และคงจะไม่มีใครทำฉันให้ดีอย่างเดิม ด้วยความปวดร้าวครั้งนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ทุกๆวันที่มี เมื่อเวลาไม่เคยจะช่วยอะไร ฉันลืมเธอสักที ก็ต้องทำใจว่าจากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอง แค่เพียงช่วงหนึ่งที่ใจ ฉันนั้นได้มีเธอ ต่อเติมเรื่องราวมากมายในชีวิตฉัน โอ้โห รักคงอยู่เสมอ แม้ต้องพรากจากกัน และเหลือภายใของหัวใจ จะนานเท่าไร เธอยังคงอยู่ตรงนั้น ไม่มีใคร ทำฉันให้ดีอย่างเดิม ดีอย่างเดิม
เอาใครร้องได้มั้งครับ
เรื่องราวครั้งนั้นก็ยังวนเวียนอยู่ทุกทุกวันนี้ และเมื่อเวลาไม่เคยจะช่วยอะไร ให้ฉันลืมเธอสักที ก็ต้องทำใจว่าจากนี้ฉันคงคุ้นเคยความเจ็บและชินไปเอง ฉันไม่มีวันที่อยู่ รักเธอ ได้เลย
ขอบคุณครับ